อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ฟ้าเป็นน้ำค่ะ ดูนู่น พายุเข้าเนาะ ป้าบัวไปส่งหลานมาแล้วค่ะ ต้องใช้รถปิกอัพทุกวันนี่จะใช้รถมอเตอร์ไซค์วันนี้รถปิกอัพคือให้ลูกไปส่ง ให้ลูกชายขับไปส่ง แล้วก็ขึ้นบนบ้านไปแล้วฝนตก ปกติเขาก็เนี่ยค่ะ จะรีวิวสินค้าเนาะแต่วันนี้ฝนตกคงไม่ลงมาทำ ไปส่งหลานมาแล้วขึ้นบนบ้านไปแล้ว ฟ้าเป็นน้ำเลยค่ะวันนี้ มาค่ะมาดูปลาทอง ปลาเงินปลาทองนี่ ป้าบัวเปลี่ยนน้ำให้แล้วมันก็ไม่เชิงว่าเปลี่ยนหมดนะคะเอาประมาณนี้ดูดลงข้างล่างเอาขี้ของเขาออกหรืออาหารที่มันจมอยู่ในนี้ดูดออก ประมาณนี้แล้วก็เอาน้ำใส่ใหม่เอาน้ำยาใส่ให้ละนี่ค่ะ ลูกชายหางานให้ทำอีกแล้วค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นงานเหมือนกันนะคะเนี่ยต้องดูดน้ำดูดขี้ทำความสะอาดเนี่ยค่ะดูดออกให้เขา แล้วก็น้ำยาใส่ เขาถามว่าแม่เลี้ยงปลาไหมไม่เอาไม่เลี้ยง แต่เขาเอามาเราก็ต้องดูนะคะ ต้องดู ดูดน้ำออกดูดขี้ออกแล้วก็เอาน้ำเติมให้เขา ให้อาหารวันละ3 ครั้งเนาะเช้ากลางวันเย็น นี่ค่ะ เขาซื้อมาเขาก็แค่ดูเนาะ แต่การดูแลเนี่ย เขาไม่ดูแลหรอก ถ้าป้าบัวไม่มาดูแลกลัวเขาเป็นแผลเกล็ดหลุดไม่สวยน้ำเน่าอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมาดูแล ดูดน้ำออก ใส่น้ำยา ฟ้าเป็นน้ำเลยค่ะทุกคนนู่น แล้วก็คนในหมู่บ้านของป้าบัวนะคะเป็นผู้หญิง อายุก็เท่าๆป้าบัวนี่แหละ หายตัวไปตั้งแต่วันที่2ไม่รู้ไปไหนไม่รู้เป็นรู้ ตายยังไงตุยยังไงเนาะ เมื่อวานนี้ผู้ใหญ่ก็ประกาศก็ตามหากันทั้งวันและวันนี้อีกวันหนึ่งเขานัดรวมตัวกัน3 โมงเช้าเนาะ ฝนก็ตกด้วย ก็ขอให้เขาปลอดภัยเนาะไปอยู่ที่ไหนที่หนึ่งเนาะ คนในหมู่บ้านนี่แหละ ฝนก็ตกพายุเข้าคนก็หายเนาะ แฉะค่ะทุกคน เยะเยะเยะ แฉะไปหมดโอ้ย โอ้ตรงนั้นแจ้งละแจ้งแจ้งมั่งละนู่น ฤดูของเขาแล้วเนาะ กันยาตุลา กันยาตุลา ฝนตกชื้นแฉะ <laughs> มาดูด้านนี้ นี่ ดู แฉะเข้ามา ฟ้าเป็นน้ำเลย หลานก็ไปโรงเรียนละ วันจันทร์ นี่ น้ำ กะเพรางามงาม มะกรูด มะละกอต้นนั้นหักแล้วค่ะ <laughs> ลูกชายบอกว่าแม่มะละกอหักแล้วเหรอ มันหนักเนาะแล้วก็ เน่าด้วยเนาะ ฝนตกมันแฉะ นี่ จ้าป้าบัวก็นี่ค่ะ อัปเดตเล็กๆน้อยๆ สั้นๆ นี่ค่ะบ้านเราบ้านนอกชื้นแฉะค่ะ คลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ